น้องฮานะจะไปขี่ช้างใช่ไหมคะ ใช่อ่ะเดี๋ยวน้องฮานะจ่ายตังค่าตั๋วช้างก่อนนะคะคุณแม่จ่ายตังค่ะคุณยาย โอเค ได้ขี่ช้างแล้วค่ะ
ไม่ขี่ช้างเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะอ่ะน้องฮานะถือบัตรค่ะ ไปเดินรอคิวช้างพี่จ๋ารอตรงนู้นใช่ไหมคะ โอเคไปเลยรอขึ้นช้างเลยค่ะ คุณยายตักกับหลานไป ใช่พาน้องฮานะมาขี่ช้างที่จังหวัดอยุธยานะคะ
พี่คณะ
ใช่ค่ะ อ๋อฮานะอะไรนะ
พี่คณะเหรอ
ค่ะพี่ฮานะนามสกุลอะไร นี่ค่ะ สาธุลูกสาธุนะ อาปากกับนี้ ขอให้ฮานะเกิดเป็นเด็กดีนะคะเติบโต
ไม่ลงเลย
เป็นเด็กดีนะลูกนะทีสาธุก่อน โอเค โอเค
มันไปดูช้างจัง
ตาไป ฮานะกลัวไหม ไม่กลัวนะ โอเคฮานะตื่นเต้นไหมคะ
เราช้าง เราช้างซื้อเหรอ
มาแล้วค่ะ
ไม่ใช่เชือกนี้นะคะเรา
ฮานะไปคนเดียวไม่ได้ลูก จะตกค่ะคุณลูกขา
ขยับไปอีกค่ะ ไปให้สุดเลย ขยับไปให้สุดเลยจ้ะ
ฮานะพี่ตื่นเต้นไหมคะ
ที่อะไร
พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อน้ำฝนค่ะ
น้ำคน33นั่นนะ
แม่ เป็นไงคะขี่ช้าง
โอ้ยแม่ตื่นเต้น
แม่ตื่นเต้น
มา
บ้าง ตอนนี้น้องฮานะพาทุกคนไปไหนคะ
ไปที่เรา
ขี่ช้างค่ะ โอเคโห เมืองเก่าของเราสวยจริงๆเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะอยุธยาเป็นเมืองที่สวยมากๆนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะพากันมาขี่ช้างเยอะมาก นี่กัน อุ้ยเจดีย์สวยมากเลยค่ะอันนี้จะพาทุกคนนะคะคือนั่งน้องช้างนะคะพาชมเมืองอยุธยานะคะทุกคนเนี่ยค่ะ เมืองใช่น้องฮานะเมืองอยุธยาเราสวยไหมคะ สวยมากไหม
คนอีสานคนศรีสะเกษบ่มึง
แม่จ้ะ
แต่ย้ายเด็กเป็นศรีเกษ
โอ้
ไอ้ ศรีเกษจากกลาง
นี่ค่ะฮานะ
มือมันขาดเดี๋ยวมือมันขาด
ไม่เป็นไร นะเป็นไงคะสนุกไหม
แล้วเดี๋ยวมันมือขาด
เดี๋ยวมันมือขาด
โอเคฮานะดูดิเราชมวิวกันสวัสดีค่ะ อยากดูช้าง
นี่แหละบ่ห้อง
วิวสวยมากคุณยายเป็นไงคะถามความรู้สึกหน่อย
ห้องเลย
โอ้ยสวย
แม่พักขี้กับห้องนั่นแหละ
นะ
อันนี้นี่บ่ห้องบ่หยาดเนี่ย
ยายบอกโดนยายว่ามันจะได้ไปทางหนาต่อ
เนี่ยเอา
นี่ค่ะ
เพราะว่าเด็กขี้
เอาพ่อลองมือ
เพราะว่าตัวเล็กอยากมาดูช้างค่ะนะอยากมาดูช้างมาก สวยมากนะ อันนี้คือพระเจ้าอู่ทองนะคะนี่ อันนี้อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาค่ะนี่อุ้ยสวยมาก อันนี้เรากำลังพักอยู่นะคะ
น้องช้างอายุกี่ขวบแล้วเนี่ย
แล้วก็อันนี้เป็นวัดพระศรีสันเพชรนู่นนะคะฮานะให้ตังค์น้องช้างลูก โอเคฮานะสาธุ ค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ ค่ะ